ครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รุ่นอ่า Everybot นะครับ นะครับ ของตัวนี้นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ คือจะเป็นตัวอ่าไขควง สี่แฉกนะครับ สี่แฉกนะครับ ไม่ต้องหัวแหลมนะครับ เป็น หรือเป็นหัวแหลมก็ได้นะครับ ตามบ้านที่เรามีนะครับ ก็โอเค เวลาอ่าเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ต้องถอดตัว อ่าแท้งน้ำผ้าถูออกไปก่อนนะครับ ทั้งสองอันเลย ให้เหลือแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ต้องถอดน็อตจุดนี้ครับสองจุดทั้งสองอันเลยนะครับ นะครับถอดน็อตเสร็จปุ๊บเราค่อยๆดึงออกมาครับ ซ้ายขวาสลับกันขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคน็อตจุดนี้ไม่ต้องถอดออกนะครับก็วางไว้เลยเดี๋ยวหายนะครับทั้งสองข้างทำเหมือนกันครับ โอเค นะครับค่อยๆดึง นะครับค่อยๆดึงขึ้นมา อย่าดึงด้านเดียวนะครับให้ดึงซ้ายขวาซ้ายขวาสลับขึ้นไปนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับ จุดนี้ครับจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นฝาปิดแบตเตอรี่นะครับ โอเคเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอแบตเตอรี่เลย นะครับแบตเตอรี่จะอยู่อย่างนี้ นะครับเขาจะมีปลั๊กเสียบอยู่นิดหนึ่งนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับเขาจะมีตัวอ่าเขาเรียกเป็นกิ๊บล็อกตรงนี้นิดนึงนะครับให้เราง้างขึ้นมานิดนึงนะครับ กดลงไปอย่างนี้นะครับแล้วค่อยๆดึงขึ้น ค่อยๆกดนะครับ แล้วก็โยกซ้ายขวาซ้ายขวากดค้างไว้นะครับโยกซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยครับเขาจะเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้ เห็นไหมฮะ จุดนี้เนี่ยฮะเขาจะเป็นกิ๊บล็อกโอเคพอเสร็จปุ๊บเราได้แบตเตอรี่ก้อนใหม่กลับมาเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับตรงซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตเขาจะมีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับเราใส่ไปซ็อกเก็ตแรกนะครับด้านซ้าย กดเข้าไปครับ ให้ลงล็อกนะครับ นี่ นะครับอันนี้เขาจะดึงไม่ขึ้นแล้วเขาจะล็อกไปเลย แบตเตอรี่ก็ใส่เข้าไปครับลักษณะแบบนี้นะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ย้อนตามเดิมที่เราถอดมานะครับ ครับ น็อตก็ใส่เข้าไปนะครับไขให้แน่นนะครับ แล้วก็ตัว ม็อบตรงนี้นะครับเราก็ค่อยๆใส่เข้าไปที่เดิมครับ นะครับค่อยๆ ให้ลงล็อกนะครับค่อยๆหมุนลงไปโอเคพอลงล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ไขน็อตลงไปให้แน่นครับ โอเค นะฮะ ถ้าไม่ลงล็อกเนี่ยเขาจะกระเดิดกระเดิดนี้นะครับเราหมุนอย่างนี้ฮะเนี่ยเขาจะลงล็อกเลย โอเคนี่ครับวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับเรียบร้อยครับ